ดีวะโอ้
โอ้กินเอ
ไอ้เนาะ
อ
เฮ้ยเดี๋ยวใส่มึงออกมาหน่อย
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โนนหันนะครับ บ้านบ่เป็นบ้านหันวะนี่บ้านอย่างเกาะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านโนนชัยครับ
โอ้ดีคือหูดีเลยวะ
สำรวจบ้านคุณก๊อฟนะครับ
หูดีเถอะวะ
กับรถคันหนึ่งครับ ตอนนี้คุณก๊อฟอยู่นาครับ รอครูก๊อฟนะครับ มาเลี้ยงไก่นะครับ
เอาให้คิดเหรอ
ถ่ายคลิปว่า
บ่บอกบ่บ่บ่อยากอายผมวะ
skin ใหม่ครับมึงอะอันนี้ปตทใช่ไหมครับ
นี่ครับ แม่นครับ
ผมหล่อไหมนี่ ผมทำขนาดนี้แล้วผมเท่ไหมนี่ครับ
อันนี้ยายคุณก๊อฟนะครับ อันนี้ตรงยิงตำนานยิงไกลดิกะมึงทึงเนี่ยต้นเนี่ยยังไม่ได้ตีเอาปืนมายิงไงครับ เสือครับบรรยากาศบ้านครูก๊อฟนะครับ ตอนนี้เช้างามยามแรงกำลังพอดีครับ ครับเฮียดาราว่ะดาราครับ ดารามึงลีลาอย่างนี้อะไปอาบน้ำไหมกินยังเนี่ย
ตีแบบว่ามันเนี้ยกินยังไง
บ่กินเนี่ยนะบ่ไหวนะเนี่ย
A few moments later.
ครับ
เอาไปกัน
วันนี้เสนอเมนูผัดเผ็ดเป็ดครับ
กว่าจะคิดได้ครับ ผ่านไปสามสิบนาทีครับ
นี่ครับ ตั้งแต่ไอห้าโมงครึ่งครับ จนตอนนี้
ยอมเล่น
หกโมงสิบสองครับ
คิดเลือกเมนูนะครับ
กลับไปไปทำกันรู้ที่พันเทียบผู้สาว
มีคนมั่นใจดีวะ เขาว่าสังเกตหรอกอ๋อกูยังไม่สังเกตเลยตอนแรกอะ
เตอร์เตอร์เตอร์เซลอ่ะ
เออ
แก้วเกี่ยวมันกินน้ำน้ำมึงวะน่ะเกี่ยวมันกินน้ำน้ำเกี่ยวมึงวะน่ะบอกเกี่ยวกินน้ำน้ำเกี่ยวมึงวะน่ะ
บ้าไปแล้วกันละ
มึงเอารถกูไปก็ได้ครับมึงขับเลย
เอาไปน้ำกันที่คนเนี่ย
เออ มันค่อยม้วน
กลับมาเดี๋ยวมันค่อยได้ซอยกัน
แล้วเนี่ย คลิปเดียวสร้างรายได้เนี่ย
เร็ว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 เดี๋ยวสิ่งอย่างผมเรียกเนี่ยผมยังเดินไม่ออก
เดี๋ยวนี้เอง
คลิปเดียวไง
จะรั่วเหรอ
บ้าไปน้ำกันน่ะผมปะเซลดอก
เดินสายครับ มีอยู่ซื้อแต่พริกแกงกับ พวก เอ่อพริกไทยอ่อนอะ
เออเมนเมนมันค่อยหอม
พริกแกงพริกไทยอ่อนแต่ว่าแล้วก็อันนั้นมีอยู่กระชายกระชายกูมีอยู่อยู่บ้าน
กระชายบ่
อืม
ตะไคร่
โอ้ย
โอ้ยผัดเผ็ดเซ่ตะไคร้
เอาต่ำเด้ต่ำเครื่องเด้
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออผิดไหม
อะไรวะ
ขอโทษครับผมขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับเชฟ
มันดูเรียงเลยบอกอะไรไง
อันนี้ผมเอ็นตามติดซุปตาครับ
ปตทครับ
รู้สึกไงบ้างครับที่ต้องมาใช้ชีวิตแบบชนบทครับปตทครับ
โอ้วันนี้เพิ่งกลับจากพัทยา
อันนี้เดินแจกเงินใช่ไหมครับ
ได้ครับเป็นลาบก็ได้สามร้อยห้าสิบสองบาทลดลดสองบาท
ต้องต้องเห็ด
เอาไหมง่ายดีสิรุ่นแรกเงินในรุ่น
กินดีอยู่ดีครับ
เป็นมาเมีย
โอ้สัตว์
มีเงินสดอะ
เมื่อเดี๋ยวพ่ออยู่หรอกมั้งกันแลกไปในตัวจะบาทนะ
สิบบาท
นักมวยนักมวย
อันนี้มาถ่ายคลิปเปิดตัวไงก่อนนี้ขึ้นก่อนนี้ขึ้น
ไอ้อย่างละร้านผักนักมวยเนี่ย
อารันปตทมีมีฟอร์เต็กซี่
พี่เก่ง
มันยังอีกกว่า
ซื้อขนมปังถือกับอันนมผลไปนั่งกิน
เอาพอบ่สิบบาท
พอมังห่อไปต้มอันนี้น้ำ
พอ
ขอบคุณครับ
A few moments later.
นี่มองเลยตรงกลาง ปัดพึก เอาใส่ชาติไป
นี่นะคุณก๊อฟนะครับ
ใส่ชาติไปแม่งเลยนะ
กูด้วย ปลอมให้เนี่ย
ผมไม่แหละใช่ใช่เลยปะ
โอ้ยนี่ติดกันพอดอกอ้าว
บรรยากาศตอนนี้ก็มืดครึ้มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำนี่ของผมมา
เริ่มจะหนึ่งทุ่มแล้วครับ
ผมจำนี่เหรอ
อะไรเลย
ตาตำนานไม่ดูเลย
กีตาร์ไอ้พัว
กีตาร์ไผกีตาร์กู
ตายเกียร์ไหม
นี่ อันนี้
อยู่
ของมึงกี่อันที่ว่าอัน
นี่ของไอ้มันมี
เออ
จับยังอย่างลึกๆเนี่ย
เออ
สีแดงอ่ะ
ไหนนะ
อูในตำนานแย่งกันนอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาด
เป็นอูไม่ด้วยเลย
แล้วพวกเปิดได้ปะ
เออถ้าได้เฮ็ด
เห็นเห็นไหม
อย่างอื่นเปลี่ยนบ่ได้เฮ็ด
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ็ดแม่ไผเฮ็ดอะคือว่าไผชำแหละ
ไม่รู้อะ
บัดดีอีเห็นไหม
บอกผมเด้อ
อีเห็นบัดดี
เออเป็นมึงเอาบุกโอมเลยล่ะ
บัดดีกูถ่ายคอนเทนต์กูถ่ายคอนเทนต์กูบ่สน
บ่ต้องแดก
ถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียว
แล้วลงน้ำบ่ล่ะ
เออให้มันลอยเติมลอย
ไปอย่างเป็ด
ครับบรรยากาศ บ้านพี่หลอนครับ
ไปกล้าเปิดเพลงไงกาดครับ
บรรยากาศแบบจนๆครับ มาครับครูบิ๊กครับ
ทรงเอนอนญี่ปุ่นครับ
หึ
ทรงเอ
บ้านนี้แต่ละเกาหลีอะ
ดารา
ต้มสิเลยเนาะ
อู้สับเนี้ย
รอเลี้ยนรอเลี้ยนต้มเป็นตัวเนาะ
โอ้ผัดเผ็ดเป็ดครับ วันนี้เสนอเมนู
ครับต้องเอียงมากไหมครับ
สีการใช้มีด
A few moments later.
เป็นหนังครับ มันๆเลยครับ
ครับ อันนี้ผัดเผ็ดครับ
เปิดเพลงแล้วจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับ
โดนครับ อันนี้ลาบครับ อันนี้กำลังสับครับ อันนี้ต้มครับนี่ครับคนดีของครอบครัวครับ เก็บผักหวานมาให้พ่อครับ
โอ้ลงในคลิปป่ะเนี่ย
หึ
ลงในคลิปป่ะเนี่ย
เบิกดีนะใครเก็บผักหวาน
นงน้องคนดีของครอบครัว
เป็นกูเก็บผักหวานเบิดปีแล้วกูดีอยู่เนี่ย
เป็นคนดีของครอบครัวครับ
ได้ตัดออกนะ เอาแค่ประกอบพอ
ประกอบ
เอาละเดี๋ยวไปเห็นยอดแล้วมึง
แกงใส่ไข่มดแดงกะ
มึงเก็บแล้วทีนี้
เอาบ่ละใครบ่เดียงเนี่ย
อืมเอาละเอาละ
มีแต่เนี้ยเดินดง
เฮ้ยไอหัวมันอยู่ผมจะไทยหัวกูไหลมึงอะไปออกหน้าไป
FC เรียกร้องมาค่ะ อยากเจอกูก๊อฟครับ
อย่างนั้นเหรอ มือ
เลยไปกลาง
จ้างเหียงพูดผักหวานเลยนะเอามาหอดดีเนี่ยยอดมันไม่เห็นติดติดนี่เนี่ยใบมันออกไปแล้วเลาะใบออกอะ
เฮ้ย เออไปไปหาทางออกของ
ย่างกับมึงก็ติหรือว่าย่างวุ้น
ดีเพียกะอื้อหือ
เว้ย
นี่ก็แม่นเนี่ยเก็บเอาเนี่ย
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายไม่ถ่ายติดหัวครับไม่ถ่ายติดหัว
แม่งผุดปันเห็ดเลยไอ้เฮีย
ไม่ถ่ายติดหัวครับ
อ่าอ่าโอเคครับโอเคครับ
เซนเซอร์หัว
เป็นหัวควาย
แต่ว่าซุ่มยางกับพริกโดดด้วยกันบ่แม่นพริกแบบนี้เด้
พริกแคโรไลนาริปเปอร์เวอร์ชันไทยครับ นี่ครับ
เผ็ดอีหลีเด้พริกเคียเนี่ย
อ้า
โคตรเผ็ดอะบอกเลย เออเก็บสาไปไปเดี๋ยวมันสับอย่างนั้นมันนอนอยู่ไง
ไม่เสียหรอมะเดี๋ยวซ้ำไงนี่ครับฟาร์มกัญชาครับผิดกฎหมายครับ
บักสับอู้
ดอกดอก
มันล้ำมันในมันเฮียประเด็ดแล้วกัน
บ้าใส่เจียวดอกออกแล้ว
ฟ้องอีเหกูไอ้พ่อเนาะตายแล้วตอนนี้หน่อยอะเมื่อกี้
ดอกออกแต่ว่าในมันนะเก็บไปพอมั้งเดี๋ยวมันยังมาแห้งเก็บ
เอออืมถูกไปมันแก่ไป
บ่เหลียวเบิ่งนะเก็บไปยังอันนี้มาเคลียร์ต้นไหนวะเคลียร์
อยากอยากได้ในอยู่นี่
อันนี้มาเคลียร์กะค่อยมาเอาเนี่ยมันอ่อนๆอยู่เนี่ย
ใครมาเอาเท่ากับ
มึงดอกมันยังเป็นติดเกสรอยู่เลยนะเห็นบ่อ๋ออันนี้บ่เฮาเมาดิ
เอาเลยจอบมันนี่แหละ
โอ้มันนี่คือมือนั่นแหละกะ
โอ้ภาพเวงม่วงลงวงในลง
อู้พอแล้วหรอกกูว่าพอแล้วเนาะ
ไอ้เย้
ว้า
ใส่ต้มใส่ผัดใส่หยัง
อู้ใส่เบิดทุกอย่างแล้วตีใส่ต้มพอวะ
เนาะมันนี่มันนี่ตรงนี้อันที่มันปวดนะดี
จะมีเมาอยู่เพื่อน เฮ้ยมันดึงออกมาข้างล่าง
เอง
กูยันมึงพาเขียนมาเป็นแผลแม่นะ
กูไม่ได้ครับ
กูไม่ได้ขับ
โอ้
สรุปกินเมากูเมาใครเขาก็
เมาเวทนอนแม่
นอนนี่เลย
กองกันนี่นี่แหละเดี๋ยวหาว่าผมให้
ตามดิ
อืม
แล้วไหนนึกว่ามูเนาะนี่ครับคนดังครับ ดังจริงครับ
ปตทครับ
มันพอฮะ
บอบอบอนี่มันปอทอ
เก็บตัว
แกส่งก็หาเหรียญถังนะติดจังเลยติดคนดัง
อัดทำไมเนาะบ่ดังแน่บ่ติดเองเดี๋ยววะบ่ใช่ทานเลยกะ
ถามมาดอก
อัดไม่อย่างเดียวอะอยู่ว่า
คือผู้เฒ่าใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกล่างกินมาเลย
เราทำแล้วครับเราจะไม่ทำอีก
นี่ครับ เมนูเด็ดครับ นี่ครับ คุณมิกอาบน้ำตั้งแต่เขายังไม่ไปนะครับ <laughs> นี่เขาจะทำเสร็จแล้วครับ
อันนี้ลาบเด้อ
เอาหนังมาดูโอ้เอาเนี่ยมาดู
มัน
ใช่เลยปะครับเชฟก๊อฟครับ
ของเทีย
ถึงลิขสิทธิ์ไหมฮะ
บ่ดังมานั่นเขาบ่สนใจหรอก
มันขึ้นโฆษณาดิของกูอะเออเงินเขาของเพื่อนหมดเลยเซฟอิดแล้วก็ผู้ช่วยการครับ อันนี้
เฮ้ยปตทมึงเนี่ย
อันนี้ sous chef ครับ อันนี้เอ่อ
อันนี้ อันนี้ต้มมันเนาะ
เนี่ย
เฮ้ย
commis ครับ อันนี้ trainee ครับ
หั่นเลยก็ได้น้อง
อันนี้อันนี้ยังว่าสู้อย่างก็
แบบกูดอะ
ฮะ sous sous chef sous chef
บ่บ่ เออ หั่นหั่นใบมะกรูดเป็น
เชฟ
sous sous
หยักๆน้อยๆนั่นก็ได้
สู้เชฟ
อืม
แล้วก็หั่นเครื่องต้มไปเลย
อันนี้สู้เชฟ
หอมน้ำ
อันนี้ trainee ครับ เด็กฝึกงานครับ เด็ดเบกระเพราครับ หน้าที่หลัก ผมเป็นตากล้องครับ เรามาดูมันเผ็ดสูตรเชฟก๊อฟอีกแล้วนะครับ
เออฮ้อน
เชฟมือหนึ่งครับ
เป็นอย่างอีมือนึงไปใส่
มือหนึ่งถือเบียร์ครับ มือหนึ่งถือเบียร์
นี่นะ
ดูครับการผัดนะครับ ต้องให้มันหอมฉุนครับ
พี่แกงพอปะล่ะ
ไปแบบ
พอพอก็ซ้ำอยู่
ไหลไหล
เองครับเชฟ
สวัสดีทักทายกล้องเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กล้องชนกล้องเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยอย่างคนดังมาเจอกัน
เออเออฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไม่เทียบกันละ
เซฟกระทะห้างของเนี้ยครับ
อันนี้นักรีวิวอาหาร
เจ้าหน้ามาดูหน่อยนะ
พอได้มานครับเมื่อกี้ พอได้มานครับ
พอได้ออกกล้องเลย
พอได้เอากล่อง
ฮ้อนเลย หอนคนเว้ย
นี่ครับการทำอาหารที่แท้จริงครับ
เชฟบ่เฮ็ดอะโอ้
เห็นแล้วเชฟสับแล้วไอ้เฮียเป็น butcher มั้งเนี่ยเป็น butcher ดูการปรุงสูตรเชฟก๊อฟครับ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับ
มันค่อยหอม
ฝาหลุดออกอะ
บุ้มอะจะเลิก
ใส่เลยเนาะเครื่องผัดอ่ะ
นี่ครับ ขูดให้หมดครับเสียดายโบ๊ะลงไปหมด
บัวลงไปนะไอ้ลงไปเป็นก้อนนะบัวลงอะ
แซ่บๆน้ำกันครับมื่อนี้ครูก๊อฟครับ
เอาราคาเท่ๆมันแบบเป็นไฟบุ้มบุ้ม
เดี๋ยวเอาแม่รสดีมันรู้อยู่เสร็จ
นี่แท้
บ่รู้อะซื้อมาอยู่เสร็จละอืมเค็มดีปะ
เข้มดี นี่ครับ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ
สปอนเซอร์กินฟรีตลอดทั้งชีวิต
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ครับก็ปรุงหลายรอบ
รอบแรกทดสอบนะบ่เผ็ดปานใดวะ
แซ่บเลยวะผัดเผ็ดเป็ด
มาไม่ไปกับพอ
เอาใส่ต้มเหรอ
บอใส่ผัดเผ็ดวะ
ใส่ไปเลยแต่
ใส่
เป็นต้มปลาอะไรแล้ว สูตรใส่เผ็ดกะเพราอะต้มได้ไป
ใส่แล้ว
ใช่ปะ
ใส่แล้วเดี๋ยว
เนี่ยค่อยแซ่บเหนียว
กินกัน
ซิมยินรวมแล้วเชฟกู
แมงลวกลิ้นจับอยู่หรอมั้ง
อืมใช่ปะ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
บ่ซิมเลยเด้อเนาะ
อืมชิมหลายที่มันมันเพี้ยน
ตอนนี้ก็เพี้ยนเลยเนี่ยบ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บว่ามันฮ้อนว่าเมื่อกี้เนี่ย
เส้นปลาเลยวะ
มันเค็มแล้ว มันหวานมันนี่มันซอสหวานมีเค็ม
อืม
คือต้มอะอร่อยไหมซ้ำครับ
อันนี้ใส่ที่หลังสุกเด้อบ่ซอยเลยติเพื่อน ใส่มันน่ะ
บ่ได้ใส่
แม่มันเนี่ย
บ่กินไม่เห็นหรอก
โอ้
ต้มใส่ใส่จำเท่าอีก
เนี่ยเนาะ
กินแล้วแหละซึกหั่นเหรอสาดแห้ง <laughs> บรรยากาศแบบบ้านๆครับ
สัตว์
บ้านพี่หลอนครับ บรรยากาศจนๆครับ ของคนจนๆ <laughs> แล้วก็บรรยากาศจนๆช่วงที่มีคนจนๆครับ
ถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศเรือนเพิ่นการอยู่การกิน
อันนี้ไม่ได้เขาบริจาคครับนี่
วิถีชีวิต
นี่ไม่ได้เขาเขาบริจาคครับ
การอยู่การกินครับคนจนๆเป็นจั่งใดครับ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นจนแม่นครับแม่นจนอีหลีวิถีชีวิตการอยู่การกินแบบจนๆครับ พออยู่พอกินครับ
A few moments later.
จำลองนะครับ ไม่ได้เล่นจริงครับเนี่ย อันนี้จำลองนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาดึงหรอกมาดึงมาดึงเจ็บเจ็บเจ็บช้อนเจ็บช้อน
เฮ้ยดึงแล้วแหม บ่เหลียวโอ
บอกแล้วดึงแล้วอ่ะ
ใช้เวลายาวนานครับ
้
มารวมตัว
บ่ใจบ่ใจกูบ่ใจกูตาเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวเอาบือบือบือดึง
ก็ดึงไหน
อันเดอร์เซียนเด้อโอฟิวไม่รู้ในโฟนนะ
ไหน
พังทลายเงียบตกดิ
กูเอาใส่ถุงเสียมันสิไหมกูจามไปเก็บก้มเสียตกใส่อีกเส้นขึ้นพับเลยตอนหน้ากูเลยล่ะกูเลี้ยวเสียขึ้นปุ๊บแล้วก็ดับปุ๊บไป
ช็อกไอ้เหี้ยช็อกเส้นแบบเดียว
ซ่อม กูว่ากูว่าอยากเปิดขึ้นมาแหละกูเห็นต้นแต่ตอนลมแล้วอ่ะ
งูจะแตกคำเราเนอะ
เออมันขึ้นเส้นตั้งแต่มันนี่ความแล้วเนาะ
นี่
แบบมันเอาเหลี่ยมตกมาเสียมาใส่อิดไหม
เออแล้วมันเส้นมันขึ้นดิไปเลยนะ
กูถอดเคสออกมือน่ะเขาถอดเคสว่าห้าหรอกแม่งอะขนาดกูใส่เคสรถลมมาเป็นห้อยคือจังเอาเลื่อยตัดนะกูเนี่ยคันบ่มีเคสเนี่ยไปเราบอดี้กูกินเลย
อืม ตอนนี้ใช้ได้ปะ
กูเปลี่ยนหน้าจอกูขายไปแล้ว
ดิจากบัตร
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยในราคาดีเลย
เออสำหรับมือสามมึงตอบว่ามือสองบ่
ก็ยังไม่ได้เครื่องหน่อย กูก็บอก กูก็ขายตามสภาพมาซื้อเองเนาะ
อืมใครให้เพ
เดี๋ยวเชียงใหม่เหรอ
กินเต็ม
คือบ่บิดปะ
พี่ยังย่านเขาบิดกลัว
เดี๋ยวเพียงกูแม่
ใจายให้กลาง
อ๋อกลาง
ห้าสิบบาทเองค่ากลางห้าสิบ
โอ้เงินเงินหมื่นที่จริงกลางมันต้องลอยอัพดิ
เออร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เออกลางสามสิบบาทเนาะมองสามสิบบาทเนาะคนบ่คุ้มค่ากลางอะ
กามึงเห็นแกกูน้อยห้าสิบบาทใส่มึงติดกูละหกสิบมากูขอแปดสิบบาทเอา
ปะเขาออกผลกระเสียปะ
เอาหุ่นกระเสีย
ออกผลกระเสียปะออกผลกระเสียแล้วก็ขุดคลิปประกาศออกผลกระเสีย
เฝ้ากินเฝ้ากินกินก่อนได้อนะ
มามาก็มาแม่ก็
ไปกินไฟยืมความใจเงิน
ผู้สี่สิบ ก๊อฟเราไปทำอะไรก๊อฟ
จะได้สิบหกสิบหกเอาร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบเจ็ด
เอียงก็เฝ้ากิน เฝ้ากินเฝ้าอิ่ม
เออเจ็ดได้กูซื้อสิบห้ามาเหรอ
เฝ้ากินเฝ้าอิ่มเฝ้าเฝ้าไทยนี่
ซื้อมาตอนมาจากบ้าน ขอซิมก่อน
เฮ้ยกินก้อนกูเด้งเด้กินก้อนกูเด้งเด้ มึงให้
กู
โอ้ย
นี่
ยืนข้ามอยู่เนี่ย
พาเป้าถ่ายรูปก่อน
เออลืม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 
กินก้อนนี้
เออลูกเจ้านี่
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยว
ถ่ายรูปก่อน
มันก็ไปไหน
มึงขี่เรา
แม่งแม่งเราข่าวมาแม่ง
มันเปิดเปิดเอาอีเปิดแล้วเอาอีอีเปิดงาน
อร่อยมากมูนี่ครับ
โอ้กินไข่เนาะ
โอ้กินเอ อ
บ่ได้เฮ็ดน้ำมูอ่ะโอ้
มากล้าเฮ็ดอยูมเด็ดใบกะเพราดิ
เป็นหนี้กับพ่อมึง
ครับครับกินข้าวน้ำกันครับ
สับวะสับวะ
มันหมาตัวเบี้ย
หนังไหนผมห้อง
แป๊บนึง
กินข้าวอยู่ไอ้ทูเอากับผู้สาวอ่ะ
A few moments later.
ต้องกินกิโลการซอส
ครับ
นักล่าครับ
การซอสพร้อมกะ
นักล่าครับ นักล่า
ข้าวหวานซอสพร้อมเอาคนเดียวคนเดียว เฮ้ย คนเดียวใส่มึงเอามาเดี๋ยวขวด
เออพอละ
ให้ให้ ไม่ใช่